ฟันแล้วก็เก็บใส่ถุงปุ๋ยนี่แหละครับพี่น้อง เก็บใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็เตรียมที่ยกใส่ ใส่รถยกนะครับรถ รถไถที่มีเรือยกนะครับ ยกแล้วก็ใส่ รถ อีตุกหกล้อนะครับเอารถอีตุกมาทุกเอา ต้องเฝ้าเร่งนะครับพี่น้องต้องจ้างคนเฝ้าเร่งเพราะว่าย่านฝนมาช่วงบ่ายนะครับ ถ้าฝนตกเดี๋ยวรถที่เขามาเอาหัวมันบ่ได้ครับต้องเฝ้าเร่งเนี่ย สิประมาณนี้เนาะ นี่ครับร่องกองกองกันที่ประมาณนี้นะครับกองมัน หน่อยแน่ใหญ่แน่ปนกันไป กะว่าสองแถวให้ได้รถนึงพอดีนะครับรถอีตุกประมาณแปดเก้าตันนะครับ ประมาณอีตุกแปดตันเก้าตันนะครับ สองร่องให้เต็มรถพอดี แต่ว่าเสียดายห่มไม้นะครับบ่ได้หัวเลย นี่ครับดินเสียดายดินติดหัวนี่แหละครับ